สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับสุขภาพมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ไข้เลือดออก อาการไข้เลือดออก ภัยเงียบคร่าชีวิตคนนับร้อย ภายในไม่กี่วัน โรคไข้เลือดออก บางคนเดินเข้าโรงพยาบาลไปนอนรักษาง่ายๆ ไม่กี่วันก็ได้กลับบ้าน แต่บางคนนั้นนะครับ สามารถมีอาการหนักจนถึงขั้นต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู ให้เลือดให้น้ำเกลือ หากร่างกายอ่อนแอจนไม่สามารถต้านทานไหว หรือเข้าสู่สภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด ก็อาจเสียชีวิตได้ภายในเวลาแค่ไม่กี่วันเช่นกันนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ไข้เลือดออกกำลังเป็นปัญหาด้านสาธารณสุขและการแพทย์ของประเทศไทย เพราะแต่ละปีนั้นนะครับ จะมีผู้ป่วยจากทุกภาคเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่เป็นเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี และโรคนี้มักระบาดในฤดูฝน เพราะมียุงลายชุกชุม โรคไข้เลือดออกเกิดจากอะไร ไข้เลือดออกเกิดจากการติดเชื้อไวรัสเดงกี ซึ่งเป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะครับ มียุงลายเป็นพาหะนำโรค กล่าวคือ ยุงลายจะกัดคนที่เป็นโรคไข้เลือดออกก่อน แล้วจึงไปกัดคนที่อยู่ใกล้เคียง ก็จะเป็นการแพร่เชื้อให้คนอื่นๆต่อไป อาการของโรคไข้เลือดออกแบ่งเป็นสามระยะดังต่อไปนี้นะครับ ระยะที่หนึ่ง ระยะไข้สูง ผู้ป่วยจะมีไข้สูงเกิดขึ้นฉับพลัน และไข้จะสูงลอยตลอดเวลาอยู่ประมาณ สองถึงเจ็ด วัน กินยาลดไข้ ไข้มักจะไม่ลด หน้าแดง ตาแดง ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะ กระหายน้ำ เบื่ออาหาร อาเจียน ซึม บางรายอาจปวดท้องบริเวณใต้ลิ้นปี่ หรือชายโครงขวา หรือปวดท้องทั่วไป และอาจมีท้องผูกหรือถ่ายเหลวร่วมด้วย ส่วนมากมักไม่มีอาการคัดจมูก น้ำมูกไหล หรือไอมาก แต่บางรายอาจมีอาการเจ็บคอ คอแดง และไอเล็กน้อย ประมาณวันที่สาม อาจมีผื่นแดงไม่คันขึ้นตามแขนขา และลำตัวอยู่ประมาณ สองถึงสาม วัน บางรายอาจมีจ้ำเขียว หรือจุดเลือดออกเกิดขึ้น ซึ่งมีลักษณะเป็นจุดสีแดงเล็กๆ ขึ้นตามหน้า แขนขา ซอกรักแร้ ในช่องปาก และอาจคลำพบตับโต กดเจ็บเกิดขึ้นได้ ในระยะนี้ถ้ามีอาการรุนแรง จะปรากฏอาการระยะที่สองต่อไป ต่อมานะครับ ระยะที่สอง ระยะช็อกและมีเลือดออก อาการมักจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ สามถึงเจ็ด ของโรค ซึ่งถือว่าเป็นช่วงวิกฤต โดยอาการไข้จะลดลงอย่างรวดเร็ว แต่ผู้ป่วยมักมีอาการทรุดหนัก และมีภาวะช็อกเกิดขึ้น คือกระสับกระส่าย เหงื่อออก ตัวเย็น มือเท้าเย็น ปัสสาวะออกน้อย ชีพจรเต้นเบาแต่เร็ว ความดันเลือดต่ำ ซึม นอกจากนี้นะครับ อาจจะมีเลือดออกตามผิวหนัง หรือมีจ้ำเขียวพลายย้ำขึ้น เลือดกำเดาไหล อาเจียน และถ่ายอุจจาระเป็นเลือดสดๆ หรือเป็นสีกาแฟ ระยะนี้นะครับ จะกินเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง ถ้าไม่ได้รับการรักษาที่ทันท่วงที อาจอันตรายถึงชีวิตได้ แต่ถ้าผู้ป่วยสามารถผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปได้ ก็จะเข้าสู่ระยะที่สามนะครับ ระยะที่สามนะครับ ระยะฟื้นตัว ในรายที่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องและทันท่วงที ภาวะช็อกไม่รุนแรง อาการต่างๆจะเริ่มดีขึ้น และอาการที่แสดงว่าผู้ป่วยเริ่มดีขึ้น คือเริ่มรับประทานอาหารได้ ลุกนั่งได้ และร่างกายจะค่อยๆฟื้นตัวสู่สภาพปกติ ระยะนี้นะครับ จะกินเวลาประมาณ สองถึงสาม วัน รวมระยะเวลาของโรคไข้เลือดออกที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ไข้เลือดออกอันตรายถึงชีวิต ผู้ป่วยบางรายนั้นนะครับ แค่มีอาการไข้ขึ้นสูง พอไข้ลดก็กลับบ้านได้เลย แต่ผู้ป่วยบางรายอาการหนัก ทางนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเชื้อที่ได้รับ และภูมิต้านทานโรคของผู้ป่วยเอง จึงทำให้ความรุนแรงของอาการไข้เลือดออกในแต่ละคนไม่เท่ากันนั่นเองล่ะครับ ช่วงที่อันตรายที่สุดของโรคไข้เลือดออก ในช่วงที่รักษาตัวจนไข้ลดภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ผู้ป่วยที่มีอาการหนักอาจเกิดอาการช็อกหรือเลือดออกตามร่างกาย ซึ่งสาเหตุจากการเสียชีวิตของโรคนี้ก็มาจากอาการช็อก ร่างกายขาดน้ำอย่างรุนแรง แม้ว่าเราจะไม่เห็นผู้ป่วยที่มีอาการขาดน้ำจากภายนอกแต่อย่างใด น้ำในหลอดเลือดจะไหลไปอยู่ในเนื้อเยื่อข้างเคียง ความดันเลือดลดลง จนเกิดอาการช็อกตามมา แต่หากไม่มีอาการใดๆแสดง ก็จะถือว่าปลอดภัยแล้วนั่นเองล่ะครับ โรคไข้เลือดออกติดต่ออย่างไร โรคไข้เลือดออกมักติดต่อจากคนไปสู่คน ซึ่งมียุงลายเป็นพาหะที่สำคัญ โดยยุงตัวเมียจะกัดและดูดเลือดของผู้ป่วยที่มีเชื้อไวรัสเดงกี จากนั้นเชื้อจะเข้าไปฟักตัวและเพิ่มจำนวนในตัวยุงลาย ทำให้มีเชื้อไวรัสอยู่ในตัวของยุงลายตลอดระยะเวลาของมันประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน แล้วถ่ายทอดเชื้อไปสู่คนที่ถูกกัดได้ ยุงลายเป็นยุงที่อาศัยอยู่ในบริเวณบ้าน มักออกกัดเวลากลางวัน มีแหล่งเพาะพันธุ์คือน้ำนิ่งที่ขังอยู่ในภาชนะเก็บน้ำต่างๆ อาทิเช่น โอ่ง แจกันดอกไม้ ถ้วยรองขาตู้ จาน ชาม กระป๋อง หม้อ ยางรถยนต์ หรือกระถางเป็นต้น โรคไข้เลือดออกพบโดยมากในฤดูฝน เนื่องจากในฤดูนี้ เด็กๆ มักจะอยู่บ้านมากกว่าฤดูอื่น อีกทั้งยุงลายมีการแพร่พันธุ์มากในฤดูฝน ซึ่งในเมืองใหญ่ๆ อย่างกรุงเทพมหานคร อาจพบโรคไข้เลือดออกนี้ได้ตลอดทั้งปี ลักษณะของยุงลาย ยุงลายที่เป็นพาหะของโรคไข้เลือดออก คือยุงลายตัวเมีย มีลักษณะลายสีขาวสลับดำที่ท้อง ลำตัวและขา พบมากตามบ้านอยู่อาศัยและในสวน ออกหากินในเวลากลางวัน และขยายพันธุ์โดยการวางไข่ในน้ำนิ่ง พบบ่อยตามภาชนะที่มีน้ำขัง เช่นโอ่งน้ำ แจกันดอกไม้ จานรองขาตู้กับข้าว ยางรถยนต์เก่า และเศษวัสดุอื่นๆเป็นต้น การรักษาโรคไข้เลือดออก การรักษาโรคไข้เลือดออกนั้น ยังไม่มียาต้านเชื้อไวรัสที่มีฤทธิ์เฉพาะตัวสำหรับกำจัดเชื้อไวรัสเดงกี การรักษาตามอาการจึงเป็นสิ่งที่สมควรทำมากที่สุด ในขั้นแรกเมื่อมีไข้สูง จะให้ยาพาราเซตามอล ห้ามให้ยาแอสไพรินเด็ดขาด เพราะจะทำให้เลือดออกรุนแรงขึ้น หากมีอาการคลื่นไส้อาเจียน ให้ใช้ยาแก้คลื่นไส้ และให้ดื่มน้ำเกลือแร่ หรือน้ำผลไม้ครั้งละน้อยๆแต่บ่อย รวมถึงสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด เพื่อไม่ให้เกิดภาวะช็อกได้ ซึ่งภาวะช็อกส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นในช่วงที่ไข้ลด ผู้ปกครองควรทราบอาการ ได้แก่อาการปวดท้อง ปัสสาวะน้อยลง มีอาการกระสับกระส่าย หรือเสื่องซึม มือเท้าเย็น พร้อมๆกับไข้ลด หน้ามืด เป็นลมง่าย หากเกิดอาการเช่นนี้นะครับ ให้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที การป้องกันตนเองไม่ให้ถูกยุงลายกัด ข้อที่หนึ่งนะครับ นอนในมุ้ง หรือห้องที่มีมุ้งลวด สอง จุดยากันยุง หรือใช้ยาทา หรือยาฉีดกันยุง และควรใช้อย่างระมัดระวังนะครับ ข้อที่สาม ไม่ควรอยู่ในบริเวณที่อับลม หรือเป็นมุมมืด มีแสงสว่างน้อย และข้อที่สี่นะครับ หมั่นอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด เพราะเหงื่อจะดึงดูดยุงให้มากัดมากขึ้น วิธีควบคุมแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทำได้ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง กำจัด ทำลาย ฝัง เผา เศษภาชนะที่ไม่ใช้ภายในบ้าน และบริเวณบ้าน ไม่ให้มีน้ำขัง สอง ควรปิดฝาโอ่งน้ำดื่ม น้ำใช้ให้สนิท สาม ใส่ผงซักฟอก หรือน้ำส้มสายชู หรือเกลือแกง หรือขี้เถ้า หรือทรายอะเบต หรือเทน้ำเดือด ลงในจานรองขาตู้ทุกสัปดาห์ สี่ ใส่ปลาหางนกยุงลงในอ่างบัว หรือถังเก็บน้ำในห้องน้ำ เพื่อให้กินลูกน้ำยุงลาย ห้า ขัดล้างภาชนะเก็บกักน้ำ เพื่อขจัดยุงลาย หก เปลี่ยนน้ำในแจกันดอกไม้ทุกเจ็ดวัน เพื่อทำลายไข่ยุงลาย เจ็ด ทำความสะอาดรางระบายน้ำฝนให้สะอาด และข้อที่แปดนะครับ ปรับปรุงสภาพแวดล้อมรอบบ้าน ชุมชนให้สะอาด การดูแลตนเองหากเป็นโรคไข้เลือดออก ข้อที่หนึ่งนะครับ ในระยะ สองถึงสาม วันแรกของการเป็นไข้ ถ้ายังรับประทานอาหารและดื่มน้ำได้ ไม่อาเจียน ไม่ปวดท้อง ไม่มีจ้ำเลือดขึ้น และยังไม่มีอาการเลือดออก หรือภาวะช็อกเกิดขึ้น ควรปฏิบัติดังนี้นะครับ หนึ่ง ให้ผู้ป่วยพักผ่อนมากๆ สอง หากมีไข้สูง ให้ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวบ่อยๆ และให้ยาลดไข้พาราเซตามอล ผู้ใหญ่กิน หนึ่งถึงสอง เม็ด เด็กโตครึ่งเม็ดถึงหนึ่งเม็ด เด็กเล็กให้ใช้ชนิดน้ำเชื่อม หนึ่งถึงสอง ช้อนชา ถ้ายังมีไข้รับประทานซ้ำได้ทุก หก ชั่วโมง ห้ามใช้ยาแอสไพรินโดยเด็ดขาด เพราะอาจทำให้มีเลือดออกได้ง่ายขึ้น สาม ถ้าเป็นผู้ป่วยเด็กและเคยชัก ควรให้รับประทานยากันชักไว้ก่อน สี่ รับประทานอาหารอ่อนๆ เช่นข้าวต้ม โจ๊ก และดื่มน้ำมากๆ และข้อที่ห้านะครับ เฝ้าสังเกตอาการผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด สอง ถ้าผู้ป่วยอาเจียนมากและมีเลือดออก หรือมีภาวะช็อกเกิดขึ้น ควรรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีนะครับ เรื่องที่ต้องรู้เกี่ยวกับไข้เลือดออก ถึงแม้ว่าเรานั้นนะครับ จะรู้ว่าสาเหตุของโรคไข้เลือดออกนั้นเกิดมาจากอะไร และควรที่จะปฏิบัติตัวเพื่อให้ห่างไกลสิ่งเหล่านั้นอย่างไร แต่ก็ยังมีข้อมูลอีกไม่น้อยนะครับ ที่เป็นความเชื่อผิดๆ รวมถึงสิ่งที่เรายังไม่รู้อีกมาก วันนี้นะครับ เราจะลองเอามาให้ได้ทบทวนกันอีกครั้ง เพื่อให้การป้องกันไข้เลือดออกสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ข้อที่หนึ่งนะครับ เมื่อเป็นไข้เลือดออกแล้ว จะไม่กลับมาเป็นอีก จริงๆแล้วนะครับ เรื่องนี้ก็มีทั้งถูกและผิด เพราะเมื่อเป็นไข้เลือดออกครั้งแรกแล้ว ร่างกายของเราจะมีภูมิคุ้มกันเพื่อป้องกันไม่ให้กลับมาเป็นอีก แต่เชื้อไวรัสที่เป็นต้นตอของไข้เลือดออกนั้นนะครับ มีอยู่สี่สายพันธุ์ด้วยกัน หากติดเชื้อสายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งแล้ว จะมีภูมิคุ้มกันของสายพันธุ์นั้น ถ้าหากเราติดเชื้อเป็นครั้งที่สอง ซึ่งเป็นคนละสายพันธุ์กันกับในตอนแรก ภูมิคุ้มกันที่มีก็จะป้องกันสายพันธุ์ใหม่นี้ไม่ได้ทั้งหมด ก็อาจจะทำให้เป็นไข้เลือดออกได้อีก และอาจรุนแรงกว่าเดิมมาก ข้อที่สอง กลุ่มอายุที่ป่วยเป็นไข้เลือดออก จากการเก็บรวบรวมข้อมูลก็ยังพบอีกนะครับว่ากลุ่มอายุที่ป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกสูงสุด คือกลุ่มอายุ สิบถึงสิบสี่ ปี รองลงมาเป็นกลุ่มอายุ ห้าถึงเก้า ปี สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปี และปิดท้ายด้วยกลุ่มอายุ ศูนย์ถึงสี่ เดือน ซึ่งผู้ป่วยที่พบได้มากที่สุดจะเป็นนักเรียน ฉะนั้นนะครับ เมื่อต้องใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนก็ต้องระมัดระวังไม่ให้ยุงกัด หรืออยู่ในบริเวณน้ำขังที่อาจเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงได้ ข้อที่สามนะครับ ถึงมีผู้ป่วยมาก แต่ก็ยังไม่มียาฆ่าเชื้อไวรัสเดงกี รู้กันดีว่าโรคไข้เลือดออกนั้นนะครับ เกิดจากเชื้อไวรัสเดงกี ซึ่งตอนนี้ทางการแพทย์ยังไม่มียาสำหรับฆ่าเชื้อนี้ให้หายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำได้เพียงรักษาไปตามอาการ ทั้งยังต้องเฝ้าระวังภาวะช็อกและเลือดออกอย่างใกล้ชิด โดยแพทย์จะมีหลักในการรักษา คือให้ยาพาราเซตามอลในระยะที่มีไข้สูง ห้ามใช้ยาแอสไพริน เพราะจะทำให้เลือดออกรุนแรงขึ้น ดูการเปลี่ยนแปลงของเกล็ดเลือดเป็นระยะ และมีให้สารน้ำชดเชย เพราะผู้ป่วยจะเบื่ออาหาร มีอาการอาเจียน ทำให้ขาดน้ำและโซเดียม นอกจากนั้นนะครับ ยังต้องเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ ที่จะตามมาด้วย ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสำนักควบคุมโรคไข้เลือดออก กรมควบคุมโรคติดต่อ กระทรวงสาธารณสุข หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ